สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับที่น่ารักทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกมซ่อนหาหรือว่า Hide.io อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมจะมาชี้แจงก่อนเลยนะครับวันนี้นะฮะในวันที่ 21 นะครับเดือนมกรานะฮะปี 2560 นะครับวันนี้นะฮะจะมีการ live stream นะฮะใน Twitch TV นะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมดูวันที่ด้วยนะฮะถ้าใครมาดูผิดวันก็ระวังจะเงิบ <laughs> วันเสาร์นะครับวันนี้นะฮะมี live stream นะครับอย่าลืมเอาละตอนนี้เราอยู่ในห้องนะครับนะกับคนชื่อว่าหำเสียนะฮะถามว่าตัวจริงไหมนะครับตัวจริงแน่นอนนะรอดูในคลิปได้ นะมันมีคนบอกไม่จริงมั้งตัวไม่จริงนะหำจะรอดู <laughs> หำจะรอดู นะครับสำหรับวันนี้นะเราจะมาเล่นกันสัก 2-3 เกมนะครับเพราะว่าคอผมอักเสบนะฮะเจ็บคอมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับนะพยายามจะกินพวกน้ำผึ้งผสมน้ำโซดา น้ำผึ้งผสมน้ำผึ้งผสมมะนาว ผสมโซดามันก็คออักเสบพอดีน้ำผึ้งผสมมะนาวนะครับแต่ก็พยายามอยู่นะฮะพยายามให้มัน หายไวๆนะครับ ชึบเราจะเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกัน อะไรอะยายกูบ้า SkizzTV <laughs> ยายกูบ้า SkizzTV เดี๋ยว <laughs> ไอ้หำเสียแม่งขึ้นไปตรงนู้นเฉยเลย มันโคตรเกลียดเลยมันขึ้นไปอยู่หน้าประตูตรงเปิด เราจะตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะคุณผู้ชม ไม่ได้ว่า วิถีคนจริง วิถีคนจริง เดินมาเดินมาเอาป้าบไอ้พวกนี้นี่ตียาอย่ามาสนใจกูนะ อย่านะ ไอ้เหี้ยแม่ง เมื่อโดนตบไวไปนะครับเราสามารถกดฟื้นฟูได้นะนี่เกิดมาอีกรอบเกิดมาอีกรอบหนึ่ง นะครับผมจะมาเป็น โคมไฟอยู่ตรงนี้ มันเนียนด้วยเนี่ย <laughs> มันเนียนไหมเนี่ย <laughs> อย่าตีกูนะ อย่างนี้ก็ได้เหรอจริงๆคือไอ้โคมไฟมันเป็นโคมไฟติดผนังนะแต่เรามาตั้ง งออยู่ตรงนี้นะ <laughs> ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าเขาจะเห็นหรือไม่นะครับ ตัวจริง นะพวกนี้ก็ยังไม่เชื่อว่าตัวจริงตัวจริง นะแอบแซบ number one นะฮะแอบแซบนี่คุณผู้ชมต้องสังเกตดีๆนะครับเพราะชื่อผมนี่ใช้สระแอทั้งคู่เลยนะฮะบางคนจะเนียนเป็นสระเอ2ตัวนะครับกลายเป็นสระแออะไรอย่างนี้นะฮะมันก็เลยกลายเป็นแบบตัวปลอมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะตัวจริงต้องโหดนะครับนะเมียผมป่วย <laughs> เมียผมป่วยนะ เมียป่วยรักษากี่บาทนะเมียป่วยได้ยังมาเล่นเกมเหรอทุเรศมากเลยนะครับผู้ชายคนนี้นี่เอาไปทำพันไม่ได้นะเมียป่วยมานั่งเล่นเกมนะครับไอ้ครีมยอน <laughs> โดนเลย <laughs> โดนฟาดไปดิ แอบแซบเนียนเหลือเกินนะครับแน่นอน แน่นอน คนหล่อก็ต้องเนียนนะคนหล่อก็ต้องเนียน ช่วงนี้นี่กำลังลดน้ำหนักอยู่ด้วยนะ แหมสมัยผมเรียนมัธยมนี่น้ำหนัก60กว่านะครับสูง180นะเรียกได้ว่าโอ้โห หล่อชิบหายนะปัจจุบันนี้นั่งอยู่แต่หน้าคอมนะน้ำหนักขึ้น <laughs> โอ้โหกลายเป็น หมูตอนมาแล้วนะแต่ว่าช่วงนี้นี่ fit and firm นะหำเสียมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห โคตรทุเรศ โคตรทุเรศเลยแม่งอยู่ตรงนี้ มีคนบอกทำเป็นเนียนบอกทุยแน่ มึงเปล่าวะ มึงเปล่า มึงเปล่า แล้วก็เดินผ่านแบบเงยๆเงยๆนี่คืออะไรเดินผ่านแบบเงือบๆน่าแต่ว่ายากที่สุดก็คือไอ้หำเสือเนี่ยนะผมว่าแม่งโอ้โหหายากสุดแล้วนะหำเสือนะครับแสดงว่าหำนี่ใช้การไม่ได้ น่าเหลืออีก8วิสุดท้าย โอ้โหระดับโลกออกมาวิ่งเล่นโชว์ อุ้ย เอาไปมีระเบิดเฉย <laughs> แม่งมีระเบิดเฉยเลย no <laughs> อุตส่าห์จะออกมาซ่ามันปาระเบิดใส่หน้าแหก อย่าลืมนะครับใครที่ดูอยู่นะฮะวันนี้นะครับวันเสาร์ที่21มกรานะครับมีไลฟ์นะฮะเวลา2ทุ่มนะฮะ2ทุ่มนะครับ2ทุ่ม นะอย่าลืมมาดูกัน ตอนนี้เราเป็นฝ่ายหาคุณผู้ชม นะเราจะเริ่มจากห้องนี้นะครับ เดินออกมาปั๊บนี่ต้นไม้มีต้นเดียวคุณผู้ชมช่วยผมจำด้วยนะ ช่วยผมจำทำไมนะ <laughs> ช่วยจำแล้วก็บอกไม่ได้ต้นไม้มี1อันนะกล่องมีอยู่6ใบนะฮะ กล่องมีอยู่6ใบนะครับ โลกนู่นนี่นั่นทำไมมันเยอะจังวะเนี่ย ต้นไม้โซฟา2อัน จอคอมใช่มีจอคอมคู่นะจอคอมคู่เครื่องถ่ายเอกสารบ้าบอคนละครังข้างฝา โถขี้มีครบถังขยะมี1อันนะนะ <laughs> จำหมดสเต็ปเทพเอาละไป1วิ ตึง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 หน้าปลาถึงไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงฮะ ไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง เฮ้ยถังขยะถังขยะนี่หรือเปล่า เฮ้ย อ้าวอยากเด้ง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  อยากเด้ง เดี๋ยวนะคุณผู้ชม เราต้องสังเกตดีๆนะครับพวกนี้มันชอบเนียนแน่ พวกนี้นี่มันชอบเนียน กล่องหมุนนะกล่องหมุน <laughs> กล่องหมุน กล่องหมุนละจ้ะ ดูดิ คำใบ้ แตะหลาย what อะไรคือแตะหลาย คำใบ้แก้ว แก้ว Holy shit ใครจะไปรู้ว่าแก้ว เครื่องดับเพลิงนี่มันอยู่ในห้องน้ำ เอาไม่ใช่เว้ย ต้นไม้นี่มันใช่หรือเปล่าแล้วต้นไม้แล้วมันอยู่ในห้องน้ำไม่ใช่โอ้โหคิดซะเยอะ เวรแล้วเหลือยังเยอะเลยนะคุณผู้ชม นี่ โทรศัพท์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  ตีตี ตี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 ดิวะมันไม่ตีอะ ตีเฮ้ย ตีตีมันดิมาช่วยตรงนี้ <laughs> มันกระโดดไปกระโดดมาเนี่ย มันไปไหนแล้ววะ มันผิวนะฮะมันผิว ไอ้นี่ไม่น่าใช่ไอ้นี่ไม่น่าใช่ มันไปไหนนะคุณผู้ชม ไอ้โทรศัพท์มาไอ้โทรศัพท์เครื่อง โอ้โหอย่างเนียน นี่มันเอียงเอียงไอ้ยายกูซ่า SkizzTV อ่ะโดนตีไปแล้วนะอ๋อยังเนียนมันไวว่ะ ตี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 ว่าวตี ตี ตีแม่ง ตีมันให้โดนเออ ใครมันจะไปเจอวะเนี่ยไอ้ใครมันจะไปตีโดนวะเนี่ยดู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  ดูดู ไอ้ห่ำปวดเมือง ไม่อยากแสบเลยนะใครมันจะไปตีได้วะเนี่ย ดูดูดึงโอ้ยอยากแสบ อยากแสบ ผมว่านะไอ้พวกที่เป็นแบบนี้นี่มันหายากมันตียากยิ่งกว่าพวกที่แบบ มันนั่นซะอีกนะ แม่ แอบแซบลวงแล้วเหรอ ลวงแล้วครับ ลวงเพราะไอ้หำเสียเนี่ยนะครับ โอ้ยเหนื่อยตั้ง8 อันน่ะ คอวยอบนฟ้าเลยนะ โอ้โหคงจะอลามมากเลยนะ ดูใครมันจะไปตีได้ หันยังยากเลยครับคุณผู้ชม หัวร้อนนี่ตีเอา ตีไม่โดนนี่ ใครมันจะไปตีมันได้วะ มาต่อในด่านต่อไปดีกว่านะโอ้โหด่านที่แล้วนี่เรียกว่าดวงหมานะฮะ เอาแต่ซ่า ซ่าไม่เลิกมาอยู่กันในด่านค่ายทหารนะครับกับทีมซ่อนแอบแล้วนี่ใครเป็น tower วะเนี่ย <laughs> เป็นซะอันใหญ่เลยนะ เมื่อสองอัน แต่ละคนนี่พี่เบิ้มทั้งนั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นของอันอื่นดีกว่านะครับเป็นนี่ เป็นกระเป๋า ใครเริ่มกระเป๋าเอาไว้ที่นี่ กล่องนี้เราควรจะไปซ่อนตรงไหนดีวะกล่องอย่างนั้นแหละ <laughs> ดูนะ หลังรถพยาบาล มันจะหาง่ายไหมว่าหลังรถพยาบาลมันโอ้ผมว่ามันน่าจะนั่นอยู่ ล็อกไปตรงนี้ก่อนแล้วกันหวังว่าจะไม่ซวย <laughs> มันเริ่มมากันแล้วเวนโดนไปแล้วนั่นไง หอคอย หอยคอ ผมว่ามันไม่เนียนนะตรงเนี้ยผมอยากขยับมากเลยอะคุณผู้ชม ผมอยากขยับโคตรๆ แต่มันไปไม่ได้ คือมันมองไปทางเนี้ยคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยมันมองไปทางเนี้ย เนี่ยไอ้ถังกระโดด <laughs> ถังกระโดด ไอ้หำเสียไอ้หำเสียมัน RPG อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม เฮ้ย เอาว่าเก็ต RPG RPG อยู่ตรงนี้ ไอ้หำบอกอุ้ยอุ้ย แล้วใครมาตายต่อหน้าต่อตาวะเนี่ย ไอ้หำเสียออกสัตว์ <laughs> รอดไปได้ไง ไอ้หำระวัง หำระวัง เนอะไอ้หำเพื่อนรัก หำเพื่อนรักเนี่ยหำนี่เขาเป็นคนลาวนะเขาบอกว่า เขาเป็นคนลาวนะสบายดี <laughs> มันเนียนกระโดดเล่นกันเต็มเลยนะเอาสนุกกันใหญ่เลยเอาดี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  นะไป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  นะไปไกลเลยนะหำนะไล่ถังนะ <laughs> ไล่ถัง ถังบอก มาดิเก่งจริงมึงมาดิ เนอะนั่นโดนเลยโดนหวดไปเลย นะไอ้หำไปไหนแล้ววะไอ้หำ ไอ้เยเต่า ไอ้ตรงนี้ได้อยู่กันเป็นปาร์ตี้เลยนะเอื้อน่ะโดนอีนี่อีกเอาไอ้นี่รอดอีนี่รอดไอ้นี่ใหญ่ <laughs> ไอ้หำบอกไม่รอด <laughs> ไอ้หำไม่รอดแล้วนะครับ จากใจเลยคืออยากเปลี่ยนที่มากแต่มันอยู่กับตรงเนี้ย เนี่ยมันมองใหญ่เลยเนี่ย บอกแล้ว เอาจริงอยู่นะ บอกแล้วไอ้ที่ใจตายนี่ผมง่วงนอนเท่านั้นแหละ เนี่ยเห็นไหมผมเอาจริงปั๊บนี่เดินผ่านหมดนะ <laughs> บอกเมียผมป่วยมันโดนตีตายไปแล้วเนี่ย เอ้ยยังอยู่นี่มาสีน้ำเงินนี่คือยังอยู่ใช่ไหม สีเขียวคือตายแล้วนะครับ18 วิ18 วิอยากให้เนียนต้องอยู่บนหัวรถ อ๋อบนไอเนี่ยไอกล่องเนี่ยนะบนหัวรถ ใช่เหรอ ไอกล่องนี้ไม่น่าจะเนียนนะ เฮ้ยแล้วมึงมาเจอกูได้ยังไงอะ <laughs> กำลังจะรอดธุรกิจสกินหมวกลงทุนพ่อมึงดีกูไม่ได้จะทำ <laughs> เน้นย้ำนะครับวันนี้นะวันที่21นะครับ นะวันที่21เดือนมกรานะวันเสาร์นะคุณผู้ชมอย่าลืมไปดู live stream กันด้วยนะเวลา 2 ทุ่มนะจ๊ะ สวัสดีครับแอบแซบสวัสดีครับนะสวัสดีครับจะเป็นป้ายนะคุณผู้ชม แล้วใครเป็นโถขี้มาอยู่ตรงนี้ <laughs> เฮ้ย โถขี้มาอยู่อะไรติดกำแพงวะเนี่ยผมว่า อ่ะ ขอร้อง เฮ้ย สูงไว้เปล่าวะ สูงไปแน่ เฮ้ยเดี๋ยว นี่อะไรนี่บัก เฮ้ย เฮ้ยอู้ เอ้า แล้วมาออกอะไรมาตรงนี้วะ <laughs> เฮ้ยแล้วว่าโอ้ทำบักก็ไม่ได้ อย่านะหำเสียนะ อย่านะหำ <laughs> อย่า โอเคหำ ขอตั้งหลักก่อนหำ น่านายซ่อนเนียนมาหลายทีแล้วหำ เรา <laughs> ให้นายไปเป็น ดู ไอ้หำเสียบอกโถขี้มันอยู่ในตรงนี้วะนี่ไงโดนไปหนึ่งนี่ โดนอีกหนึ่งเอา โอ้แล้วมาดูมันทำบั๊กอะทุเรศอะ ดูดิ ดู ตีเอาไม่โดนไม่โดนไม่โดน นี่ไอเอาโดนไปแล้วโดนไปแล้ว ใครมันชื่อว่ากัญชาแมนทีวีวะเนี่ย เป็นตัวตลกโจ๊กเกอร์นะ ไอเมียผมป่วยเป็นอะไรเอ่ย เมียผมป่วยเป็นโคมไฟนะฮะ เมีย ป่วยเนียนอะ มันได้ของดีอะโอ้เมียป่วย หำเสียเครียดเองนะสิน่าได้เป็นคนหาว่าละเครียดซิงนะสิน่ามันอยู่ใต้โต๊ะ <laughs> ใคร หลับแล้ว นะกับกัญชาแมนโดนไปแล้วนะป้าย เหลือใครอีกเนี่ยเหลือ5อันนะฮะ เราคนหนึ่งนะประกอบ รู้สึกว่าไอ้โคมไฟโดนมาแล้วนะ <laughs> โคมไฟโดนหวดไปแล้วนะ หำเสียเอาหำเสียไปตีใครตายอีกเนี่ยหำเสีย ไหนหำเสียเอ่ย หำเสียอยู่นี่นะ บอกเฮ้ยอยู่ไหนกันวะ อยู่ในตู้นี้เปล่า เฮ้ย เนี่ยตี หำเสียเฮ้ยคนเก่งจริงต้องหาเราเจอสิว่าเราอุตส่าห์เด้งออกมาข้างนอกเลยนะเนี่ย หาใหญ่ ตี <laughs> ห้องไม่ยังรกเลยนะคุณผู้ชมดู มันโคตรรกเลย ใครมันจะไปหาเจอวะ ตอนนี้ไม่มีพลังเพียงพอแล้วเอาละครับมันได้เวลาฟาดมั่ว ฟาดแหลกแจกทีวีซีเริ่มแล้วแน่ตอนนี้ ทำเสียตีทุกอย่างนะครับ everything jingle bell นะส่วนห้องเรานี่แบบเงียบ เงียบเป็นป่าช้าเลยนะครับเรียกได้ว่าจิ้งหรีดลองได้นี่ลองแล้วแน่ลิงลิงลิง บอกแล้ว เอาจริงอ่ะเนียน เน่ วีพิมพ์บอกได้บอกแล้ว ต่อให้เดี๋ยวต่อให้ เดี๋ยวต่อให้เลย นี่9 8 7 6 5 4 3 2ใครปาระเบิดดีนะไม่ปาต่อหน้าต่อตากู น่า เวลาหมดแล้วไม่ใช่เหรอ วิถีคนจริง <laughs> เหลือคนสุดท้ายด้วยนะโคตรเก่งเลยกู เอาเป็นว่านะครับสำหรับในเกมนี้นะขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะเพราะว่าเริ่มเจ็บคอแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ในวันหน้านะครับอย่าลืมนะวันนี้นะมีไลน์นะ 2 ทุ่มนะจ๊ะมาอยู่ดูด้วยกันเยอะๆนะครับใครอยาก donate ก็ donate ได้นะฮะอยากมากๆเลยนะครับเซียน donate มากๆเลยนะสามารถ donate ได้นะทั้ง PayPal และก็ ทรูมันนี่ you know นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะขอบพระคุณทาง G2A.com นะครับและทาง NVIDIA นะครับบ๊ายบายครับผม